ถ่ายรูปก่อนหันมานู้นแจมแจมยิ้มหวานก่อนหนูหันยิ้มหวานกันก่อนนู่นยิ้มหวานกันยิ้มหวานแจมยิ้มหวานกันลูก ถ่ายวีโอ
เอาเอาเลยนะเอายัง
กดตั้งนานแล้ว
ฮะ
เอาก็มาบอกว่าเอาเลยเมื่อกี้
อ่ะนี่วันนี้มาซูมมากล้องซูมหน่อย ต้มแฟงกับไก่
ตกเรือน้ำมือ
แกงหน่อไม้กับไก่ แล้วก็มีจานอยู่คนหนึ่งอันนี้คือเราเรียกผีผีตัวเมียตัวเนี้ย
สัมภเวสี
สัมภเวสีตัวเมียชื่ออะไรโย
เชื่อเชื่อ
อย่ายาก
นะ แนมเอาแกงหรือเอาต้มลูก
เอาต้ม
เอาต้มแต่ชี้แกงเอาอะไรครับเอาแน่ๆเอาจะเอาแกงหรือเอาต้มครับ
แกง แกงครับ
เอาแกงโอเคเอาจานมาเอาแกงขึ้นก่อนเดี๋ยวลุงลุงต้องตักให้
ยิ้มหวานให้ เอฟ ซี ก่อน ทำหน้าผีหลอกให้ เอฟ ซี ก่อนผีหลอกทำไม
นะฮะ
อ่า แล้วถ้าถ้าอะไรผีอะถ้าอะไรผี
ไม่ผี
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
สืบสืบหัวโต๊ะ
เออ
จะขาย
เออโอเค
อ่ะ
ของเพี้ยนทุกวันเลย
ขอบคุณครับหรือยัง
อามเอาอะไรเอาเอาแกงหรือต้มก่อน
ขอบคุณครับด้วยลูก
เอา
ลุงตักให้ก่อน
ขอบคุณครับก่อนแล้ว
เอาต้มครับ
ต้ม ยูเอาเอาอันนั้นมาใส่กระดูกเลย ต้มนี่เอาเอาไก่เยอะหรือเอาหรือเอาแฟงเยอะครับ
เอาแฟงครับ
น่าตักไก่แล้ว
แล้วทำไมหนูกัดฟันพูดล่ะครับ
เอาฟังก็ได้ค่ะ
<laughs> นี่เอา
ขอบคุณครับด้วยลูกขอบคุณครับ
อ่ะขอบคุณครับ
อ่า
อ่าฟ้าฟ้าเอาแต่แฟง
ไม่ต้องแฟงไม่กิน
เอาอะไร
ไม่กิน
เอาสิเอาเอานิดหนึ่ง
คิ้วเบา
ค่อยๆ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 กินอาร์มครับค่อยๆกินเนมเดี๋ยวเอาอะไรเอา เอา
นี่ดีกว่า
เอาเอาหมอตายก่อนมามา นี่อันนี้คือแกงไก่กับหน่อไม้นะฮะ อร่อยมากเขาบอก ถ้าไม่พอตักเองนะแจ๋วนะ อืม แกง
เดี๋ยวคลิปนี้คนงงว่าแจ๋วกลับมาแล้วเหรอพี่บอกหัวหา
เมื่อกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ต้องบอกก่อนแจ๋วกลับมาแล้ว
เมื่อกี้ เมื่อกี้ก็บอกในไลฟ์แล้ว
เหรอ
บอกแล้วใครเจอช่วยบอกด้วยไง หนูกินดิ
เอาน้ำอีกนิดนึง
อืม อร่อยเว้ย น้ำแกงอร่อย เอาอะไรไปแนม
ร้อนปะลูก
ค่อยๆกินค่อยๆกินลูก อามรสเหรอ ค่อยๆกินเนมค่อยๆกินครับลูก อย่ารีบกิน
นี่ชวน เอฟ ซี กินข้าวเย็นกันทุกวันเลยนะ
เรียนเข้าเก่ง อามึงเก่งกว่า เดี๋ยวมาต้มไหมลูกเอาไหม ไม่ชอบต้มชอบแกง เดี๋ยวก็กินเผ็ดเก่งนะ แกงร้อนนะ อืม ร้อน ต้มอย่างร้อนเลยว่าทำไมอามช้า ยังไงป่ะ เอาก็เหมือนกัน
ครับ
ข้าวอีกไหมเอาข้าวอีกไหมครับ
เอาป่ะ
โอ้ย
โยนมาเลย โยนเอาน้ำมาดิ เอาน้ำมาดิ
จำแจ๋วไปเอาน้ำไปลูกไปจำแจ๋วไปเอาไป
ไม่ไม่โยใช้โยแล้วโยจะเอากินป่ะ ใช้คนใหญ่ด้วย
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อนเร็วนั่นแหละ
เดี๋ยว
ขอบคุณครับแม่ฟ้าครับ
ขอบคุณครับ
มีน้ำไหม
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเขาไปเอาให้ลูก
ข้างหลังไง
เออข้างหลังอะน้องบอกข้างหลังกินได้เลย
เออข้างหลังเลย อ่ะ
นั่นแหละที่น้องบอกอ่ะ ขอบคุณครับเลย
หนูไม่กินนะ
ข้าว
หนูยังไม่กินเลย
ข้าวเย็น
อืม
ไม่กินมื้อเย็นกินมื้อดึก
ก็วันที่ยี่สิบแปดทำตอนกี่โมง ทำกี่โมง ยี่สิบแปดทำกี่โมง
ยี่แปดเอ่อบ่ายสามป่ะ
ทำแบบฟัง
ฟันวีเนีย ให้พี่บีลูกเอาเลย
เนนเนนกินเช้าๆลูก ยังไม่ต้องรีบกิน
อ่ะน้องอาม น้องอามมาลูกอ่ะ
อ่า หนูลองแกงไหม อามลองแกงไหม เอาไหม
ไม่เอาครับ
เดี๋ยวต้มป่ะ
นี่นะ รังเกียจไหม รังเกียจปะ ไม่รังเกียจ เออไม่รังเกียจกินเลย แล้วพร้อมไม่ไปไหนแล้วใช่ไหม
หมอปลา
ครับ
อยากกินน้ำเย็น
ไม่เย็นเหรอ โยโยหายลูกหน่อยเว้ย
โยที่เหลือให้นะโยนั่นน่ะโยให้เลยให้เลย
ลูกเองก็กิน
ขอบคุณครับพี่โยก่อน
ขอบคุณครับพี่โยครับ
อ่า
พี่โยมันเคยเตะเด็กคนหนึ่งอ่ะ
ตายเลย
เขาเจ็ดคน
อืมขอน้ำขอน้ำมันกินอ่ะ
อืมมันโหดมากเลยนะ
กระทืบ
ขอน้ำมันกินมันเตะเลย
เขาชอบใช้คำว่ากระทืบ
ฮะ
มันใครขอน้ำมันกินไม่รู้มันน้ำมันเตะเลย
เตะเลย
เตะคนขอน้ำอ่ะ
เขาโหด
เขากินไม่อิ่มไงโกรธเลย
อร่อยเนาะ
เดี๋ยวกลัวจริงนะเนี่ย อันเนี้ยไข่แกง ที่หนูสอนน่ะเหรอ
อืม
แบบที่หนูสอนเป๊ะเลยป่ะ
อืมอืม
มีข้ามขั้นตอนเลยป่ะ
อืม
ใส่น้ำมันใส่
ไม่มีน้ำมัน
ที่หนูงั้นลืมสูตรหนูเด็
อามขำ
ไม่ไม่ใช่ที่หนูสอนป่ะนี่แบบที่หนูสอนที่เอา ก้านมะพร้าวไอ้ยอดมะพร้าวใส่ใช่ไหม
ไม่ใช่หน่อไม้
พี่กับพี่
อามจะขำเลย
อันนี้คือ
อามลองแกงแม่อร่อย เดี๋ยวแกงไป
ให้นิดนึงสิมานี่เอามาก่อน
เอาตังให้ลงมา ระวังหกนะระวังหกป้า
เอาน้ำไหมลูกเอาไหมคะ
น้ำอร่อย
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเอาไก่เอาพี่ให้เขาอีกนิดนึง
พอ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  เดี๋ยวก็ตักใหม่ไง เหลือมเสียหายเอาไว้กินมื้อมื้อ
ขอบคุณค่าเลยค่ะขอบคุณเออ
อืม
อันนี้ก็สูตรที่หนูบอกไหม
อืม
เอาไก่ไปลวนก่อนแล้วก็ผัก
ไม่ได้รวนไม่รวนต้มแบบ
พี่เนี่ยค่ะ ที่หนูบอกก็คือใส่น้ำ ใส่อะไรก่อนนะ ที่หนูสอนใช่ไหมตามแบบที่หนูสอนนั่นแหละแบบนั้นนี่สูตรหนูเป๊ะเลยใช่ไหม
อ่า เออ อืม
ดีมากทำข้ามขั้นตอนไหม
ไม่
ไม่ข้าม
แต่มะละกอ
เนี่ยค่ะคือแกงจืดมะละกอนะคะเพราะว่า
แฟงอ่ะ อันนี้ปักมะละกอยัง
แล้วเมื่อกี้พี่บอกพี่ใส่มะละกอ
อ้าวก็ไอ้ แต่ดูอะไรว่าไอ้ไอ้คนสอนให้ทำไม่รู้อะไรให้สอน ได้ไง
อันนี้
อืม
แกงอะไร
อามร้อนตึกเลยเว้ย
อันนี้แกงจืด
เอาข้าวไป อ่ะเอาข้าวมาหรือว่ากินไก่ก่อน อืม มันจะจับตัวเออ
มาลูกมา มาลูกมาหนู
เอ็มอิ่มเปล่า
ฮะ
อิ่มยัง
อิ่มแล้ว
โอเคครับเอาวางหมดเลยครับเดี๋ยวให้ให้น้องอาร์มมาล้าง
ให้พี่แจ๋วนี่แหละน้องอาร์ม
ให้พี่จาม
ให้ช่วยยกบ้าง
วางหมด เอาแฟงกินไหม
ให้ช่วยน้องอาร์มบ้าง
ลองไหม
ไม่เอา
เอาแฟงไหม เอาไก่ไหม
ไม่เอา
เอาลงตัวเอง มา
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบค่อยๆกิน
เอามาใกล้
ไม่ต้องหนีไปไหนรู้ไหม
เอามาใกล้เอามาใกล้
ที่เนี่ยก็รักแจ๋วรู้ไหม
อร่อยมาก
อย่าไปคิดเองเออเองรู้ไหม
ลอง น้ำหน่อย น้ำ
เข้าใจไหมลูก ไม่ต้องไปไหนแล้วอยู่ด้วยกันที่นี่แหละ
เอาเลยเอาเลยไปต้มอ่ะอ่ะ
ไปหนีไปที่อื่นทำไม
เอาอย่างดี โอเค
อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์แม่ตาดูพวกเราไปเรื่อยๆนะคะทุกวันมากินข้าวด้วยกันนะคะมากินข้าวด้วยกันเนมบอกทุกคนมากินข้าวด้วยกันก่อน อามเชิญพี่ๆทุกคนกินข้าวด้วยกันครับลูกเร็ว บอกอย่าลืมมากินข้าวด้วยกันนะครับ
อย่าลืมมากินข้าวด้วยกันนะครับ
ครับขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ